ผมพิสิษฎ์พงศ์วรเศรษฐการกิจ เป็นรองประธานบริษัท BigThree Group เป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในกรุงเทพแล้วก็ในปริมณฑลนะครับ เรามีโครงการพัฒนาทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ คอนโดมิเนียม ออฟฟิศบิลดิ้ง และอื่นๆอีกมากมายเลย บริษัทในเครือเราก็ดำเนินการมากว่า 20 ปีแล้วนะครับ เราก็ใช้บริการ Express Carpet มาโดยตลอด ทั้งม่าน พรม Wallpaper เรียกว่าประทับใจในบริการแล้วก็คุณภาพของสินค้ามาโดยตลอด ตอนนี้พอผมมาสร้างบ้านของตัวเอง พรมม่าน Wallpaper นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะทำให้บ้านของเราเนี่ยมีความเป็นบ้านที่อบอุ่น สร้างอารมณ์แล้วก็ความสวยงามให้บ้านน่าอยู่นะครับ สำหรับม่านเนี่ยนอกเหนือจากที่จะใช้ฟังก์ชันในเรื่องของการความร้อนได้แล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะเพิ่มอารมณ์ให้กับตัวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทนสีต่างๆ เรื่องของความ luxury ก็หากเราเลือกม่านที่ถูกกับ mood and tone ของแต่ละห้องก็จะช่วยให้ห้องของเราสวยดังใจ สำหรับพรมนะครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยในการเติมเต็มในการตกแต่งบ้าน ผมเลือกโทนสีที่เข้มนิดนึงนะครับเพื่อให้เสริมความอบอุ่นห้องที่เป็นห้องดูหนังนอกเหนือจากวัสดุซับเสียงอื่นๆเนี่ยพรมกับม่านช่วยในการดูดซับเสียง แล้วก็ทำให้ mood and tone ของห้องเนี่ยดูหนังได้สนุกขึ้นนะครับ ความที่เราก็ทำโครงการอสังหาริมทรัพย์มามาก รู้สึกว่าการติด Wallpaper จะทนกว่าการทาสี เพราะว่าสีเนี่ยจะค่อนข้างเปื้อนง่ายแต่ Wallpaper เนี่ยก็จะคงทนในการใช้งานมากกว่า สวยงามด้วยปกปิดผิวก็การซ่อมแซมก็ง่ายมาก ในอนาคตถ้าเราเบื่อเราก็เปลี่ยน Wallpaper ได้อีกนะครับ ก็เหมือนเราได้ห้องใหม่ได้บ้านใหม่ไปในตัว ก็สำหรับทุกๆท่านนะครับที่กำลังมองหา solution ในการตกแต่งบ้านคอนโด หรือแม้แต่โครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ก็อยากจะแนะนำสวยครบจบที่เดียวได้ที่ Express Carpet ครับ